เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ ท่านจะได้พบกับ แคนดิเดตนะครับตัวจริงว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของเรานะครับดร.เชนนะครับวันนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดค่ะคุณผู้ชมจากจังหวัดสระบุรีนะคะ
พี่น้องครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยดร.เชนนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในวันนี้มาติดตามการลงพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
เดี๋ยวจะเข้าไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตลาดสุขสิรินะครับ
พร้อมด้วยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคนะคะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าพ่อพระชัยมงคลนะคะ
ครับผม
ในจังหวัดสระบุรีนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการเดินตลาดด้วยนะคะในช่วงเช้าวันนี้ที่ตลาดนอกก็อยู่ติดๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะ
น้องครับตอนนี้ ว่าที่นายก รัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับดร.เชนเบอร์ 9 นะครับพรรคเพื่อไทย
มี การทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะซึ่งในจุดนี้ ผู้สมัครก็คือส่วนของคุณทวีจิตพัชนะนะคะ
ทำได้นะครับวันนี้แคนดิเดตทั้งสองท่านนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับทั้งสองท่านพี่น้องครับพรรคเพื่อไทยเบอร์9เพื่อไทยทำได้นะครับวันนี้พร้อมด้วยนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีนะคะ
ผู้สมัครเขต1นะครับหมายเลข9นะครับดร.ทวีจิตพัฒนะหรือว่าดร.ปูนะครับวันนี้ดร.ปูก็มาคอยต้อนรับนะครับพร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดสุสิรินะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาต้อนรับกันนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนำโดยดร.เชนนะครับ พร้อมด้วยท่านสุริยะนะครับแล้วก็ดร.ปูนะครับพรรคเพื่อไทยเบอร์9นะครับวันนี้ลงพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดสุสิรินะครับวันนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเป็นบรรยากาศนะคะในวันนี้ก็ มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะมา มอบดอกไม้มอบพวงมาลัยให้กำลังใจคุณยศชนันนะคะที่เดินทางมาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ ประชาชนมาขอถ่ายภาพ
มาแล้วครับเพื่อไทยเบอร์9 นะครับเบอร์ 9เพื่อไทยทั้งสองใบนะครับ
นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณยศชนัน เดี๋ยวจะเข้าไป ใน
เลือกพรรคเพื่อไทยเลือกเบอร์9 ทั้งสองใบนะครับ
พื้นที่ตลาดด้วยนะคะในวันนี้นอกจากการสักการะในส่วนของศาลอย่างที่เรารายงานไปนะคะ
เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์9ดร.ยศชนันท์นะครับหรือดร.เชนนะครับ เลือกเขตเบอร์9ดร.ปูนะครับเบอร์9พี่น้องครับเลือกง่ายนะครับครั้งนี้ก้าวหน้า 9ทั้งสองใบนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวตลาดทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับวันนี้ต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับการจราจรอาจจะติดขัดไปบ้างนะครับต้องกราบขออภัยด้วยครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินไปดู นะคะการสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดสระบุรีนะคะคุณผู้ชม ศาลพระชัยมงคลที่เราอยู่ใน นะคะก็ มีในส่วนของคุณยศชนันนะคะคุณผู้ชมที่ เดินทางมาวันนี้อย่างที่บอกไม่ได้มาคนเดียวนะคะยังมีในส่วนของคุณสุริยะคุณ ประเสริฐนะคะที่เดินทางมาด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็ ช่วง 7 โมงเช้านะคะ 7:25 ก็ ตลาดก็อาจจะ ไม่ค่อยคึกคักแล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้ที่เราอยู่ที่บอกว่าเป็นตลาดเช้าก็คือคนเขาก็จะมากันตั้งแต่ช่วง 6 โมงนะคะคุณผู้ชมตี 5 6 โมงนะคะแล้วก็ได้ติดตามบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้การลงพื้นที่ หาเสียงนะคะ ของคุณ ยศชนันเดี๋ยวก็ติดตามคร่าวๆคุณผู้ชมบรรยากาศก็ นี่ตลาดอาจจะไม่ได้คึกคักมากแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีในจุดที่ มีความคึกคักอยู่นะคะวันนี้ก็อย่างที่ เรามาเริ่มรายงานคุณผู้ชมไม่ได้ลงแค่ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีนะแต่ว่ามีในส่วนของ พื้นที่แก่งคอยด้วยนะคะ
ไม่น่าละผมโดนตลอดพี่แจ็ค ไม่น่าหรอกผมโดนตลอดโดนด่า
เดี๋ยวรอตรงนี้คุณผู้ชม ก็จะมีประชาชนขอถ่ายภาพ รอกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์เชนเดินมาทางนี้นะคะ คุณยศชนันนะคะคุณผู้ชม
ขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษเขาด้วย ขอโทษนะคะ ระวังของนะของเยอะนะจ๊ะของเยอะเปิดนะ เอาของอ่ะเอาของ
ไป
รัฐมนตรีมหาดไทยครับ พี่ตรงเลยครับตรงเลยครับมอเตอร์ไซค์เดินหน้าเลยครับ
เอาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ
ครับผม ครับขณะนี้นะครับท่าน ดร.เชนนะครับเดินทางมาถึงตลาดแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยท่าน ดร.เชนนะครับ ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับเดินทางมาพบปะพ่อแม่พี่น้องในตลาดนะครับวันนี้ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยดร.เชนนะครับแล้วก็ท่าน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้ลงพื้นที่ในตลาดสืบสิรินะครับ มาพบปะพี่น้อง
ครับเขตที่9อย่างเดียวนะครับ จำง่ายครับเขตนะครับ9อย่างเดียว
พี่น้องครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับมาพบปะพี่น้องในตลาดสืบสิรินะครับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การต้อนรับนะครับพี่น้องครับพรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยดร.เชนนะครับเบอร์9นะครับพรรคเพื่อไทยเบอร์9พร้อมด้วยดร.ปูนะครับเขต1นะครับดร.ปูดร.ทวีจิตรัชนะนะครับผู้สมัครสสเขต1พรรคเพื่อไทยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมครับพี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยทั้งสองเบอร์นะครับเลือกง่ายนะครับ ครับบัตรสองใบกาเบอร์9ทั้งสองใบนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวตลาดทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับดร.เชนดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
ไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ขอบคุณพี่น้องชาวตลาดทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับ วันนี้ดร.เชนนะครับจากพรรคเพื่อไทยของเรานะครับ ตลาดพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับ เรากลับอย่าลืมนะครับเลือกพรรคครับเลือกพรรคเพื่อไทยครับเลือกทั้งสองเบอร์นะครับเบอร์ 9พรรคเพื่อไทยเบอร์ 9นะครับหาง่ายๆนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกดร.เชนเป็นนายกนะครับวันนี้มาพร้อมกับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็คณะกรรมการพรรคอีกหลายต่อหลายท่านนะครับวันนี้ลงพื้นที่ตลาดสืบสิรินะครับมาช่วยกันหาเสียงให้กับดร.ปูนะครับดร.ปูเบอร์ 9นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยนะครับ นำโดยดร.เชนนะครับวันนี้มาลงพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดสืบสิรินะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับ แล้วก็ต้องกราบขออภัยนะครับอาจการจราจรนะครับอาจจะติดขัดไปนิดหนึ่งนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และต้องขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้การต้อนรับดร.เชนนะครับวันนี้มาพร้อมกับดร.ปูนะครับผู้สมัครเขตหนึ่งนะครับผู้สมัครเขตหนึ่งนะครับ นะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดย ดร.เชนนะครับท่านยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนะ แคนดิเดตยกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับวันนี้ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับดร.ปูนะครับดร.ปูเบอร์ 9ครับ วันนี้เพื่อไทยนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพรรคนะครับหลายต่อหลายท่านนะครับโดยเฉพาะท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยทราบข่าวว่าท่านเป็นเขยของคนสระบุรีนี่เองนะครับมาที่สระบุรีบ่อยๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับนะครับ ไทยเบอร์ 9นะครับเบอร์ 9เบอร์ 9ทั้งสองใบนะครับ รอบนี้เขตหนึ่งเลือกกันนะครับเลือกทั้งสองใบกาเบอร์ 9นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ลงพื้นที่หาเสียงพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อค้าแม่ค้า นะครับที่ให้การต้อนรับวันนี้พรรคเพื่อไทยนำโดยท่าน เทนนะครับมาลงพบปะพ่อแม่พี่น้องมาช่วยหาเสียงช่วยดร.ปูครับ
เฮงๆรวยๆนะครับ
ครับโชคดีครับค้าขายดีๆครับเบอร์ 9ครับ
ดร.ปูนะครับสระบุรีเขต 1เบอร์ 9
นะครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าทั้งทุกท่านนะครับที่ตลาดสืบสิรินะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยท่านนายก ดร.เชนนะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับของพรรคเพื่อไทยวันนี้ลงพื้นที่หาเสียงนะครับพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาด ต้องขอบพระคุณทุกๆนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้นะครับเพื่อไทยทำได้พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกเบอร์ 9ทั้ง2ใบนะครับพี่น้องครับ เลือกพรรคเพื่อไทยกาเบอร์ 9สมาชิกเขต 1นะครับดร.ปูกาเบอร์ 9นะครับเบอร์ 9ทั้ง2ใบนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยท่านดร.เชนนะครับดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับพร้อมด้วยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหลายๆท่านนะครับจากพรรควันนี้มาร่วมพบปะพี่น้องชาวตลาดนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9พรรคเพื่อไทยเบอร์ 9เลือกดร.เชนเบอร์ 9เลือกดร.ปูเบอร์ 9นะครับกาง่ายๆครับรับบัตร2ใบกาเบอร์ 9ทั้งใบนะครับ ขอบคุณน้องในตลาดทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับ
เลือกง่ายเลือกง่ายสระบุรีเลือกง่ายเขียวชมพูเบอร์9เท่านั้น กาเป็นพักมือนะครับ ได้
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับดร.เชนดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับพร้อมด้วยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแคนดิเดตนายกทั้งสองท่านวันนี้ลงพบปะพี่น้องในตลาดสืบสิรินะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้นะครับปีนี้มีนโยบายมากมายไม่ว่าจะประกันกำไรพืชผลทางการเกษตรนะครับ คืนให้
ก็เป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต
นโยบาย
พยายามเดินไปด้านหน้านะคะที่จะได้เห็น
ด้วย สิ่งที่นโยบาย การ30 บาทรักษาทุกโรคนี้มีประโยชน์กับพี่น้องนะครับพี่น้องเนี่ยไม่สบายนะครับไป รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับก็ใช้บัตร30 บาท
แวะท้ายหน่อยครับ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องชาวตลาดสืบสิรินะครับวันนี้ให้การต้อนรับนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดรเชนนะครับดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับพร้อมด้วยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณน้าขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับดรเชนดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับวันนี้พร้อมด้วยดรปูดรทวีจิตมัชนะหรือว่าดรปูนะครับพี่น้อง
ระวังเปียกนะครับ ข้างหน้าเป็นแหล่งน้ำ
อย่าลืมนะครับ
ขึ้นขวาครับ
เข้าคูหาเบอร์ 9ทั้งสองใบ
เดี๋ยวออกซ้ายนะครับ
ที่จะถึงนี้นะครับ
ไปนำเลยฮะ ขออนุญาตครับ
รับบัตรสองใบนะครับเบอร์ 9บัตรสีเขียว
สวัสดีครับ
ครับ
เบอร์เก้านะครับทั้งคนทั้งพรรคครับ
ช้าหน่อยครับช้านิดนึงเดี๋ยวพอดี คนเยอะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตไหลเลยครับไหลเลย
ไม่ใช่เขารับของอยู่พี่ใจเย็น
นะครับที่
ไปเรื่อยๆแต่เรามาตลาด
เพื่อไทยนะครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ที่ขอโอกาสเข้ามาพบปะพี่น้องชาวตลาดสืบสิรินะครับ
ฝากด้วยนะครับเบอร์ 9นะครับทั้งคนทั้งพรรคนะครับ ครับทั้งคนทั้งพรรค เก้านะครับพรรคเพื่อไทยครับ ครับ เชนอาจารย์เชนเบอร์ 9ครับเบอร์ 9ครับ ฝากเบอร์ 9ด้วยนะครับ สวัสดีครับเบอร์ 9เบอร์ ทั้งคนทั้งพรรคครับ
ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยนะคะในวันนี้ในการลงพื้นที่ตลาดนอกนะคะคุณผู้ชม
วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่
ซึ่งคุณยศชนันนะคะก็มาพร้อมกับทางผู้สมัครนะคะ ก็ทักทายพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านก็ โบกไม้โบกมือนะคะแล้วก็มีบริเวณด้านหน้าก็มีมอบดอกไม้ให้กับทางคุณยศชนันด้วยซึ่งก็เป็นบรรยากาศสดๆที่เรามา รายงานนะคะคุณผู้ชม
เพื่อไทยนะครับวันนี้ลงพื้นที่หาเสียงพบปะพี่น้องชาวตลาดสืบสิรินะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับการจราจรอาจจะติดขัดไปนิดนึงนะครับ เราจะใช้เวลาตรงนี้ไม่มากนะครับเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนในตลาด
นี่นะก็มีแม่ค้าตะโกนเบอร์ 9นะคะ เบอร์ 9ก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนนะคะหาเสียงในพื้นที่จังหวัดสระบุรีในตัวเมืองนะคะคุณผู้ชมตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงสายของวันนี้จะไปที่ตลาดแก่งคอยด้วยนะคะแล้วก็ก่อนที่ช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชมเดินทางต่อไปที่โคราชค่ะก็จะไปเปิดเวทีที่ นั่นนะคะแล้วก็มีการหาเสียง มีการปราศัยกันเดี๋ยวก็ไปชมลีลาการปราศัยของคุณยศชนันได้ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
นะคะ เบอร์ 9
นี่วันนี้ได้ พวงมาลัยกะหรี่ปั๊บนะคะคุณผู้ชมของดีของเด็ดของจังหวัดสระบุรีซึ่งก็
สวัสดีครับ
เป็น ของที่ชาวบ้านนำมามอบให้นะคะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ไปเชียงใหม่ก็จะได้แคบหมูนะคะสำหรับทางคุณยศชนันมาสระบุรีก็ได้พวงมาลัยที่เป็น ตัวของกะหรี่ปั๊บด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์ 9ด้วยนะครับเบอร์ 9ครับ
ตรงนี้ไม่นานนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพี่น้องนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับโปรดเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกดร.เชนเบอร์ 9 เลือกสสเขต 1 เลือกดร.ปูดร.ทวีจิตพัฒนะนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยส่งมาทำงานในพื้นที่นะครับรับรองว่าดร.ทวีทำได้พรรคเพื่อไทยทำได้นะครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้การต้อนรับดร.เชนนะครับสำหรับพื้นที่ตลาดเขตสิริมาช่วยหาเสียงดร.ปูนะครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ก็เป็นบรรยากาศของวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ตลาดนอกอย่างที่เราบอกไป
ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
เดี๋ยวอีก จุดหนึ่งก็จะไปลงพื้นที่ที่ตลาดเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดสระบุรีต้องบอกว่ามี
ติดขัดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้เวลาตรงนี้ไม่นานนะครับ
การลงพื้นที่นะทั้งในอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแก่งคอยนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันตลอดช่วงเช้าก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับทราบนะคะ
เราจะติดขัดไปบ้างนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ประชาชนจะตายหมดแล้ว
น้องครับอย่าลืมนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 เลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 เลือกดร.เชนเบอร์ 9 เลือกดร.ทวีจิตพัชนะเบอร์ 9 ดร.ทวีจิตหรือว่าดร.ปูนะครับดร.ทวีจิตหรือว่าดร.ปูนะครับวันนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องเขต 1นะครับเป็นตัวแทนของพี่น้องเขต 1อาสามาทำงานในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าลืมนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกเบอร์ 9 เลือก เขต 1เลือกสสเขต 1เลือกดร.ปูดร.ทวีจิตพัฒนะ เบอร์ 9นะครับพี่น้องครับเลือกเบอร์ 9ทั้งสองใบเลือกเพื่อไทยเลือกเบอร์ 9ทั้งสองใบนะครับขอบคุณพี่น้องชาวตลาดเขต 1นะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ครับกับเรียนพี่น้องชาวตลาดสดทุกท่านนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยท่านดรเชน
คุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวเราก็จะมารายงานคุณผู้ชมเรื่อยๆนะเดี๋ยวติดตามกันในช่วง
สวัสดิ์พร้อมด้วย ยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับและก็พร้อมด้วย
เช้าของวันนี้ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีส่วนช่วงบ่ายจะเป็นพื้นที่
คณะกรรมการพรรคเพื่อไทยอีกหลายต่อหลายท่านนะครับ
จังหวัดนครราชสีมานะคะ
หาเสียง ช่วยดร.ทวีจิตพัฒนะหรือว่าดร.ปูนะครับ
ทั้งการลงพื้นที่แล้วก็การเปิดเวทีปราศัยด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกัน
เพื่อไทยเบอร์ 9 นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับ
ช่วงนี้
วันที่8ที่จะถึงนี้นะครับ
ขออนุญาตทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมารายงานใหม่
เลือก ไทยนะครับ
ในจุดต่อไปนะคะสริตาเรืองจิต
เลือก
The Reporters รายงานค่ะ
ประชาชนของเราในเขตหนึ่งนะครับเลือกดร.ปูดร.ทวีจิตพัฒนะนะครับเลือกเบอร์9ทั้ง2ใบท่านจะได้คนรุ่นใหม่ไฟแรงใจถึงพึ่งได้นะครับวันนี้เห็นแล้วว่าทั้งสองท่านนะครับมีความพร้อมนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยมีความจริงใจจริงจังนะครับเพื่อจะรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับทุกที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนพรรคเพื่อไทยเราจะไปที่นั่นนะครับพี่น้องได้รับความเดือดร้อนตรงไหนเราจะไปช่วยท่านเราจะไปหาท่านนะครับเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องในตลาดทุกๆท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับวันนี้ แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยเบอร์9นะครับท่านยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับพร้อมด้วยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคหลายท่านนะครับวันนี้ ลงพื้นที่หาเสียงช่วยดร.ทวีจิตพัฒนะหรือว่าดร.ปูนะครับเบอร์9เช่นกันนะครับพี่น้องครับครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ การเลือก